สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะฮะกับการรีวิวรถมือสองคุณภาพจากทางเต็นท์เฮียกุ่ย โดยเจ้าของเต็นท์รีวิวเอง ขับเอง ทดสอบวิ่งให้ดู แล้วมาสัมผัสคันจริง ลองขับดูด้วยตาของตัวเองได้อีกทีหนึ่งที่เต็นท์ก่อนตัดสินใจซื้อนะฮะกับทางเต็นท์เฮียกุ่ยนะครับ ก็วันนี้มีความภูมิใจจะนำเสนออรถแนวเจ็ดที่นั่งนะครับอเนกประสงค์ ซึ่งก็คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าสมบูรณ์แบบในนอกจากจะเฮียจะใช้คำว่าทุกๆมิติแล้วเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าในทุกๆจุด <laughs> แม่มัน perfect จริงๆแล้วก็ลงตัวนะฮะลงตัวในที่นี้คือลงตัวในในส่วนของสีรถนะฮะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นแนวเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ที่เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ โฟร์ wheel drive เพราะฉะนั้นเนี่ยรถแนว โฟร์ wheel drive เนี่ยมันต้องออกแบบดุๆนิดนึงนะเฮียตั้งชื่อคันนี้ไว้นะฮะเป็น nickname ว่าเจ้าพยัคฆ์ดำทมิฬนี่หล่อเข้มเต็มมาเต็มเลยคันนี้ <coughs> โดยที่เป็นรถแบบ standard นะฮะคือคันนี้เนี่ยสีดำนะครับแล้วก็มีตัวถังที่สวยงามบางเงางามวับวิววับวับเลยนะภายนงภายในนี่เดิมๆเบาะนั่งนี้แน่นๆเลยเครื่องยนต์ก็เป็นตัว top top เขาในรุ่นของตัวนี้ก็เป็นตัว top top ครับ perfect เกิดมาสักขนาดนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมฮะว่าเป็นรถอะไรเฮียเป็นคนรวบรัดไม่ต้องมาเอิ้นเยอะคันนี้คือ Mitsubishi Strada G-Wagon แน่เป็นโฉม G-Wagon ตัวสุดท้ายนะฮะเป็นรถปี สองพันสี่ นะครับสีดำออกห้างเลย ทูโทนนะฮะแล้วก็สังเกตจากตัวสีรถนะฮะคันนี้เดิมบางมากแล้วก็เงางามสีดำเนี่ยถ้าถ้าไม่เงาจริงนี่ <coughs> ไม่สวยคันนี้เงาวับวิบวับเลยนะครับแล้วก็มีชุดฟรีล็อกมาเรียบร้อยนะครับในกรณีที่เราใช้งานออฟโรดหรือ โฟร์ wheel ในทางที่ ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นทางเรียบนะครับหมายถึงว่ามี มีความจำเป็นจะต้องใช้การขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวรถนี้ก็มาพร้อมๆนะครับภายนงภายใน เดิมๆแล้วก็เป็นรุ่น top ของเขานะครับก็คือจะเป็น Air Digital เครื่องยนต์เป็นตัว สองพันแปด Turbo Diesel Intercooler นะฮะ ตัวนี้ก็ เรียกว่าตรงตรงตำแหน่งเครื่องนี่ก็มี Intercooler ฮะฝากระโปรงดูจาก body ภายนอกก็จะมีจมูกนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือเขียนไว้ที่ บนเครื่องนะฮะว่าเขียนไว้ว่า Rally Master นี่ เป็นเครื่องยนต์ที่แกร่งนะฮะเรียกว่าลุย สนามแข่ง ระดับโลกมาแล้ว นะฮะแล้วก็ได้แชมป์นะฮะนี่แหละคือเครื่องยนต์ที่ลงอยู่ใน รุ่นนี้คันนี้ออกห้างนะฮะไม่ได้มาลงเองอันนี้ออกห้างมิตซูบิชิ สวยสดงดงาม นี่ สมบูรณ์แบบจริงๆคันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไป test กับ ออกถนนกันนะฮะว่าการออกตัว ของเครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปด ที่ ใช้ชื่อว่าไอ้ Rally Master นะฮะแล้วก็มี Turbo Intercooler เนี่ย มันจะ มีประสิทธิภาพในการขับขี่ ดีกว่าไอ้ตัว สองพันแปด ธรรมดายังไงนะ นี่ฮะสตาร์ทเครื่อง พอสตาร์ทเครื่องระบบต่างๆเนี่ยเราต้องดูหน้าจอก่อนนะฮะ ให้มันมีการดับ เนี่ย ดับ สวิตช์ต่างๆนี่ แอร์ดิจิตอล นี่ อ่าตั้งไว้ยี่สิบห้าองศา นะ โอเคเกียร์อัตโนมัตินะฮะเข้าตัวดี เนียนๆ <laughs> ไปไปลองรถ การกับ Mitsubishi G-Wagon จากเต็นท์เฮียกุย คันนี้เป็นปีเอ่อศูนย์สี่นะฮะเป็น G-Wagon ปีศูนย์สี่ แม่ feel ออกตัวนี่ยังกับเบนซินเลย แล้วเสียงเครื่องดีมากเงียบ นี่ฮะรถสมรรถนะต่างๆ body ลงตัวสีลงตัว อุปกรณ์ตกแต่ง standard เดิมๆนะฮะ ท่านที่หา G-Wagon อยู่นะฮะแล้ว ไม่รู้ล่ะมันมีหลายสีอะสีขาว สี สีแดงอันที่เฮียเคยขายไปนะฮะสีขาวก็เคยขายไปแล้วสีแดงก็เคยขายไปแล้ว แล้วก็มีสีน้ำเงินนะ สีดำรู้จะสองคันนึงนะแล้วคันนี้คือสีดำ แต่ ต้องมาดูด้วยตา เงาวิบวับจริงๆแล้วห้องคงห้องเครื่อง ตัวถังสวยคุ้ม คุ้มกับเรียกว่าไม่ต้องไปหาแล้วอะท้าเทียบ อ่าสำหรับคันนี้นะฮะปี สองพันสี่ คันนี้ ท้าเทียบ สวยจริงๆแล้วก็เครื่องยนต์ ระบบการขับเคลื่อนสี่ล้อสมบูรณ์แบบ ท่าน ที่หาอยู่นี่เหมือนเหมือนได้สมสมดั่งใจท่าน นะครับ Mitsubishi G-Wagon นะปี ศูนย์สี่ รถอเนกประสงค์เกียร์ auto โฟร์ wheel drive เครื่องยนต์ดีเซล นะ สวยสุดๆเดี๋ยวรอรถนิดหนึ่ง <laughs> ข้างหน้านี่ ติดไฟแดงนิดหนึ่งเดี๋ยวยูเทิร์นปุ๊บเดี๋ยวจะ แม่ ขับ กดอัตราเร่งแล้วก็สลาลม ดู การทรงตัวนะฮะนิดหนึ่ง สวยจริงๆ เป็นความภูมิใจของทางเต็นท์นะฮะโดยเฉพาะเฮียด้วยว่าเพราะเราเห็นรถรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆที่เราขายอยู่ซ้ำๆนะฮะแล้วก็ มันมันจะมันจะจับ feel ได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นตัว body เครื่อง ช่วงล่าง มันจะค่อยๆสะสมประสบการณ์ จนมาหล่อหลอมเป็นอะไรที่พอเห็นคันคันต่างๆแล้วเนี่ย รถมือสองนะมันมีความหลากหลายมีความแตกต่างกัน ในแง่ของทั้งๆที่เป็นรุ่นเดียวกันนะแต่มันจะมีความแตกต่างกันในแง่ของเจ้าของเดิมที่ใช้อยู่ นะ เฮียซื้อรถจากรถบ้านๆมานะครับเพราะฉะนั้นการถ่ายทอด ข้อมูลของเจ้าของเก่าเนี่ย เราซึ่งเป็นตัวกลางเราก็ต้องสืบ นะครับโดยอาจจะ ถามความเป็นมานะครับแต่ความเป็นมาเนี่ยจริงหรือไม่จริงเนี่ย บางทีเราไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมด มันมันมาอยู่ที่การตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลจากประสบการณ์เรามองแล้ววิเคราะห์ในจุด สำคัญสำคัญว่ามันจริงไหม นะอ่าอย่างเงี้ย โดยโดยองค์องค์รวมแล้วเนี่ย มีความเชื่อถือได้ว่า แปด สิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถอยู่ในสภาพที่ เรียกว่าสมบูรณ์จริงๆนี่ นี่คือการเอาเอาเอามาประเมินนะฮะ อย่างคันนี้นี่สมบูรณ์แบบจริงๆ เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย cc ดีเซล ตัว Rally Master ตัวเนี้ย ต้องยอมรับนะฮะว่าอัตราเร่งดี เรียกว่าตัวถังใหญ่ขนาดไหนมันเอาอยู่แรงม้ามันเอาอยู่ เอาอยู่ในที่นี้คือในลักษณะของเกียร์ออโต้ด้วยนะไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะเกียร์ออโต้ด้วย เกียร์ออโต้เนี่ยมันจะออกตัวตามรอบเครื่อง เพราะฉะนั้นรอบเครื่องถ้ารอบเครื่อง ไม่ไม่ถึงจุดที่ที่เอ่อ balance เกียร์มันจะไม่เปลี่ยนมันก็กลายเป็นว่าลาก ลากก็อืดนั่นแหละ <laughs> แต่นี่ไม่อืดนี่ออกตัวปึ๊บเพราะฉะนั้นเจ็ดที่นั่งนี่นั่งกันไปเลยฮะ เจ็ดคนแปดคนนั่งกันไปเลยไม่ต้องกลัวว่าจะขึ้นเขาลงห้วยแล้วมันจะโอ้ไม่ไหววิ่งอืดไม่ใช่สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ใช่ Turbo intercooler น่า เนียนๆมาเต็ม สวยจริงๆนะฮะ เจ็ดที่นั่งแอร์มีชุดหน้ากับ ชุดหลังครบ นี่ <coughs> เลี้ยว แล้ววงเลี้ยวเอ่อวงเลี้ยวก็ดีขึ้นนะ วงเลี้ยวดีกว่าตัวตัวเก่าที่เป็นเครื่องยนต์เอ่อตัวแรกๆอะฮะที่ไม่ใช่มีฝากระโปรงมีจมูกแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด ธรรมดาก็คือไอ้ตัวที่ลงอยู่ในกระบะสตาร์ด้า ไอ้ตัวนั้นโอ้โหวงเลี้ยว เอ่อกว้าง อันนี้วงเลี้ยวแคบ แล้วช่วงล่างเนี่ยดูดิ <laughs> ขับสบาย คือมีมีทางอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยไม่ต้องไปกลัว รูด <laughs> รูดไปเลย ช่วงล่างรถกระบะ นะแล้วมิตซูนี่ก็อย่างที่บอกนะฮะ มัน มันมีความเป็นบุคลิกของเขาตัว body เขานะ นะหลังจากรุ่นนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นโฉมไททัน นะซึ่งตอนโฉมไททันเนี่ยออกมาเนี่ยโอ้คนก็ฮือฮากันนะเอ้เคโล เอ่ออะไรรถกระบะทำไมหน้าตลกตลกแต่สุดท้ายแล้วท้ายสุดแล้วเนี่ยเห็นไหม ก็ได้รับความนิยม อ่า นี่แม่นิ่มนวล แอร์เย็นเจี๊ยบ แล้วก็ สามารถที่จะขับไปเที่ยวทางไกลต่างจังหวัด นะฮะโดยที่ท่าน ไม่ต้องไป ไปเอ่อ อะไรอะรอรอบ ในขณะที่เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ ขับไปเนี่ยโอ้โหกดมากดมา ขึ้นเหนือล่องใต้เที่ยวทะเล เที่ยวภูเขา กับสองเราอ่าอันนี้คงสองเราไม่ได้แล้วเพราะว่าอันนี้เป็นรถแนวเจ็ดที่นั่งไปกันแบบเพื่อนฝูงแล้วก็ครอบครัวใหญ่ นะ อือ นี่กด Mitsubishi G-Wagon แหมมาเลยพุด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  รอบเครื่องอุณหภูมิความร้อนนะฮะทุกอย่างอยู่ใน ความเป็นปกติของเดิมๆเขา นี่ฮะซื้อรถต้องเอาแบบ standard รถในฝันของหลายๆท่านนะฮะ Mitsubishi G-Wagon ตัว top top มือสองแล้วเล่น top top ไปเลย ราคา สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท นี่ นี่ เห็นไหมวงเลี้ยวนี่เมื่อกี้เลี้ยวอยู่นี่เลี้ยวมาเลนสองคือปกติ อย่างอ่าอย่างกรณีอย่างเงี้ยประเมินว่าอย่างเส้นลาดพร้าวเนี่ยยูเทิร์นได้สบายไม่ต้องไปตีออกเส้นนู้นมาออก ครึ่งเลนอะไรอย่างงี้ไม่ต้องนี่เมื่อกี้นี่ลองลองให้ดูละ อัตราเร่งดีนะสมรรถนะดี ตัวนี้ได้ปีศูนย์สี่ด้วย แล้วได้สีดำนะได้สีดำด้วยได้ body โอ้ย ได้เกือบครบแล้วอ่ะ นะฮะเกือบครบหมดทุกอย่างแล้วสำหรับ เลือกหา เลือกใช้รถมือสอง แล้วก็ต้องเป็นรุ่นนี้นะ สีได้ด้วยสีดำวันนี้เฮียเลยใส่เสื้อ สีดำให้เข้ากับ บุคลิกของเจ้า พยัคฆ์ดำทมิฬนี่ชื่อมันนะนี่เฮียตั้งชื่อให้เจ้าพยัคฆ์ดำทมิฬ อ่า ขับสนุกจริงๆ เนี่ยฮะขับไปต่างจังหวัดนี่นั่งสบายมีเท้าแขน เนี่ย auto เจอทางไม่ดีก็ ใส่ four four high เจอฝนตกกลัวถนนจะลื่นถนนดำกลัวจะลื่นใส่ four high อ่า แต่นี่มันเกาะเลยเกาะถนนปื๊ดปาดปื๊ดปาด เนี่ยยูเทิร์นมาเนี่ยรถไม่ติดแต่แป๊บเดียวจะใกล้จะถึงเต็นท์ละ สุดยอด มีมาตรวัดมี แอร์หลัง กระจกไฟฟ้า อ่า body นี่การันตีนะฮะเป๊ะอ่าไม่มีแบบ เขาเรียกอะไรน้องหนิมอ่าหรือ รอย เขาเรียกไปเฉี่ยวชนอะไรมาไม่มีมาดูด้วยตาดีกว่าอ่ามาดูด้วยตาแล้วมาลองขับ กับ Mitsubishi G-Wagon ตัว top top รุ่นนี้อ่า auto four wheel เจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ เดิมๆเงาวิบวับวิบวับเลยนะครับ โอเคฝากไว้นะครับ herekui เต็นท์เฮียกุยประสบการณ์รถมือสองกว่า ยี่สิบ ปี การันตีคุณภาพ